ครับผม มาดูครับ ต้นกระท่อมเสียบยอด ต้นตอกระทุ่มครับ ที่ผมเสียบยอดไว้ที่ผมลงคลิปไปเมื่อชุดก่อนคลิปก่อนนู่นนะครับ แต่ผมยังไม่ได้เอาปลูกเลย ครับมาดูครับ เขาเจริญเติบโตดีดีมากครับ ที่ผมเอากิ่งใหญ่เสียบยอด นี่ครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดภาษาบ้านผมครับ ครับกำลังงามเลย นี่ก็บ้านผมก็ปลูกเยอะครับ แต่เหลืออยู่สี่กระถาง ครับผมว่าจะหาที่ลงปลูกอยู่ นี่ครับ ต้นนี้มียอดของกระทุ่มออกมาครับนี่ก็เด็ด เด็ดทิ้งครับ อันนี้ผมเอากิ่งใหญ่ครับ ครับยอดใหญ่เสียบ บนต้นตอกระทุ่ม ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้เขาก็จะเริ่มเติบโตดีครับ กิ่งนี้ครับ ใหญ่มากเลยครับ ถ้าเอาลงดินนี่ก็ โอ้โหพุ่งเลยแล้วครับ สมบูรณ์ ครับดูต้นนี้ การจะเริ่มเติบโตของเขาครับ โตเร็วมากครับ ยอดกระท่อมเสียบ ต้นกระทุ่มครับ ครับ ที่ผมปลูก วันเดียวกันครับ กับกิ่งตอนครับ อายุเท่ากัน อันนี้ต้นเสียบยอดครับ แต่ต้นนี้ครับคือกิ่งตอน นี่ครับกิ่งตอน แต่ในที่ผมคิดนะครับ ยอดที่เสียบครับ ก็กิ่งตอนนะครับ ผมว่าเสียบยอดนี่จะ การเจริญเติบโตจะดีกว่า ต้นตอนครับ ในความคิดผมนะครับ ที่ผมได้ ทำเองครับ ลงมือทำเอง นี่ครับ อันนี้ต้นเท่านี้นะครับ แต่อันนี้ต้นเท่านี้ครับ การเจริญเติบโตนี่ดีกว่ากัน ในความคิดผมนะครับ นี่ก็อีกต้นครับ โตเร็วมากครับ แต่ผมว่าดีอย่างหนึ่งครับ กิ่งที่มันแตกออกมาตามลำต้นครับ ผมไม่ได้เอาออกเลยครับ ผมจะให้กิ่งมันแตก ครับ ต้นมันจะได้ต่ำลง แล้วมันจะได้ให้ใบเยอะครับ และใบเล็ก ครับผมไม่เอาออกเลย นี่ก็ต้นเสียบยอดครับ แผลรอยต่อรอยเสียบของเขาสวยมากครับ นี่ครับ ผมไม่เด็ดทิ้งครับ ยอดที่แตกออกมาครับ เสียดาย ใบเขาก็ออกเยอะครับ ครับ แล้วมันจะเป็นต้นไม่สูงมาก ครับ ดูครับ ของที่ผมปลูกเองเสียบเองครับตอนเอง ได้เห็นได้รู้เองครับ แล้วผมก็ อะไรดีๆอะไรไม่ดีผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมครับ อันนี้ก็เสียบยอดครับ ดูการของเขาครับ บางคนเขาว่าต้นเสียบยอดบางที จากหลายพัน ผมไม่เชื่อนะครับ ครับเนี่ยก้านแดงครับ นี่ครับ มาดูอีกครับ ที่ผมเคยลง คลิปก่อนนู่นครับ ว่ารากเขายังเดินไม่ดีครับ แต่มาดูตอนนี้ครับ นี่ครับ นี่รากเขากำลังที่จะสมบูรณ์ รากกำลังเดินดีครับ ยอดเขาก็จะแตกใหม่ครับ นี่ครับ เหลืออีกไม่กี่อาทิตย์ครับ คอยดูยอดของเขา ผมนี่มีแต่ลง ต้นเดิมๆแล้วครับเพราะว่าผมชอบ นี่ต้นนี้ครับ ตอนนั้นเขายังเล็กอยู่เลยครับ มาดูตอนนี้ครับ สมบูรณ์ ครับ นี่ครับ ที่ผมชอบลงประจำครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ กับความเอาใจใส่ เขาด้วยครับ ครับ กำลังแตกยอดเต็มไปหมดเลยครับ ต้นนี้ครับ ผมชอบนี่ ที่ลงเยอะมากที่สุดเลยครับ การเจริญเติบโตของเขาครับดูครับ ครับ ที่ผมบอกว่าเก็บใบได้แล้วครับ เก็บได้จริงๆนะครับ เนี่ย6 เดือน ผมลงคลิป ตั้งแต่4 เดือนไหมครับที่บอกว่าเก็บใบกินได้5 เดือนผมก็ลงแล้วครับ เดี๋ยวผมลง6 เดือนนี่ครับ นี่ครับมีแตก นี่น่าจะ3 ยอดครับ นี่ก็3แล้วครับ ครับ นี่ครับ สวยมากเลย นี่ครับนี่ก็แตก3นี่ก็จะแตก3 ยอดอีกครับนี่ ต้นโตของเขาครับ สมบูรณ์ครับ เดี๋ยวผมจะลง เรื่อยๆครับดูการเจริญเติบโตของเขาการเปลี่ยนแปลง แล้วมีอีกต้นครับ ที่เขาจะตายแหล่ไม่ตายแหล่เพราะรากเขาเดินดีครับมาดูครับ นี่ครับ ตอนแรกเขาจะเกรนๆ ครับมาดูตอนนี้ครับ พอแตกยอดมาใหม่ครับ ครับ เขาจะสมบูรณ์แล้วครับ เดี๋ยวมาดูต้นควบแน่นครับ นี่ครับ นี่คือต้นควบแน่น ต้นนี้ก็ คลิปที่ผมลงชุดเมื่อปีที่แล้วนู่นครับ ตอนนี้ดูเขาแตกกิ่งครับ แต่การเจริญเติบโตนี่ ผมว่าเสียบยอดจะเจริญเติบโตดีกว่าครับ โอ้ยังมีอีกเยอะครับ ไปถึงนู่นนะครับ ครับ นี่แหละผมอยากให้เพื่อนๆได้ชม เพราะว่าผมชอบ ต้นนี้แหละครับผม ลงบ่อยที่สุดครับ บางทีลงปล่อยก็อายเพื่อนครับ <laughs> ครับ มีแต่ผมปลูกเองทั้งนั้นครับ ต้นแม่ของเขาก็คือต้นตั้งแต่ผมทำคลิปตั้งแต่ที่แรกครับ ที่ผมขอกิ่งจากเพื่อนมาจากที่อื่นครับ กับต้นนี้แหละครับ ผมได้ตัดกิ่งไปเสียบยอดครับ พันธุ์ก้านแดง และอีกพันธุ์หนึ่งกับต้นนี้ครับ ครับ ครับ ผมก็ชอบหลายอย่างครับ ครับ ทั้งบอนทุกชนิดครับ มีบอนหลายสายพันธุ์ครับ นอกจากพืชกระท่อม นอกจากกระท่อมครับ ผมก็ชอบหลายอย่าง การเลี้ยงสัตว์ครับ มีหมดครับ ครับ ผมชอบแบบธรรมชาตินะครับ มีทุกอย่างครับ ผมปลูก ต้านก็แม่นนะครับ ต้นกระท่อมผมปลูกอ้อมเลย มีแต่เสียบยอด ตอนกิ่ง ควบแน่นเองครับ แล้วก็หมู่บอนโคโลคาเซียครับ มีหมดครับ ผมขอฝากเพื่อนครับ ฝากติดตามด้วยครับ มีอะไรครับ แถวบ้านผมครับ นี่ครับ บอนสตูลครับ ครับ นี่ ว่านพญาจงอางครับ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือนี่แหละครับ พืชกระท่อมครับ ฝากเพื่อนติดตามด้วยครับ มีอะไรดีๆ คือการเจริญเติบโตของต้นกระท่อมครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนชมตลอดครับ ฝากติดตามด้วยครับ